สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะเอางานลูกค้ามาให้ดูนะคะ ตัวนี้เป็นหนังสติ๊กลำเหล็กตัวยาวนะคะ ปีกแคบลำแปดมิลนะคะ ลูกค้าสั่งพิเศษหลายอย่างนะ ตัวนี้นะคะ พิเศษใส่ไข่หลายอย่างเลยหนึ่งนะคะ ยาง ปกติยางเราจะใส่ไปหนึ่งเส้นนะคะ เป็นเส้นหลักเนาะที่ติดกับตัวส่งลูกนะคะ อันนี้ลูกค้าสั่งเพิ่มเนาะ แล้วก็สั่ง รอกนะคะ สั่งเพิ่ม อ่า รอกสั่งเพิ่ม ขาปลดรอกเร็วนะคะ กับรอกนะคะ แล้วก็ สั่ง red dot ค่ะ อันนี้ลูกค้าให้สั่งเพิ่มนะคะ ให้ติดเพิ่ม red dot นะคะ แล้วก็เพิ่มสายสะพายพร้อมหูกวินปลดเร็ว อ่า หูกวินปลดเร็ว ใช้นิ้วนะคะ กดลงไปตรงกลาง แล้วดึงออกมา เห็นไหมคะ เวลาเราจะใส่นะคะ ก็คือใส่ลงไปแล้วก็กดเข้าไปแค่นี้เลย เห็นไหมคะ แข็งแรงนะ สายสะพายเขาจะมียางนะคะ เพื่อซับแรงกระแทกนะคะ ตัวสายสะพายเขามีปรับระดับได้เยอะนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยปรับได้เยอะมากนะคะ ตามความต้องการของเรานะคะ สั้นยาวนะ อ่า ทีนี้เดี๋ยวนะคะ วิจะให้ช่างนะคะเขามาช่วย test นะ เพราะว่าวิไม่ใช่สายล่านะคะ อ่า เดี๋ยวจะให้ช่างเขามา test ยิงปลานะคะ อ่า test ยิงปลาด้วยลูกดอกไร้เงี่ยงนะคะ แล้วก็เราจะลอง test ยางแค่เส้นเดียวนะคะ ดูความแรงของยางเส้นเดียวว่าจะเป็นยังไงนะคะ ใช้ยางเส้นเดียวพอ แล้วก็ใช้ลูกดอกไร้เงี่ยงด้วย อ่า ทีนี้ วิจะอธิบายให้ฟังอีกอย่างหนึ่งนะคะ เรา test ไม่ว่าจะ test ลูกกลมหรือลูกดอกนะคะ เรา test ในพื้นที่ส่วนตัวนะคะ ตรงนี้เป็นบ่อปลาทั้งหมดนะคะ ห่างจากถนนจากตัวที่เรา test นะคะ ห่างจากถนนเกือบร้อยเมตรเลยนะคะ ไม่โดนรถลูกค้าที่เออไม่โดนรถคนอื่นที่ผ่านไปผ่านมาแน่นอนนะคะ บางคนอาจจะเห็นรถวิ่งอยู่ แต่ว่าของเราเป็นพื้นที่ส่วนตัวแล้วก็ห่างจากถนนเยอะมากนะคะ ค่อนข้างมากด้วยนะคะอ่าทีนี้ เราจะให้ช่างนะคะมา test บ่อปลาด้านหลัง บ่อปลาด้านหลังก็เป็นบ่อปลาส่วนตัวของเราเหมือนกันนะคะ เราจะพยายาม save ทุกอย่างนะคะ save ความปลอดภัยของเราเอง save ความปลอดภัยของคนอื่นนะคะ ไม่ไม่ให้อันตรายแน่นอนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะ ให้ช่าง test ตัวนี้ให้ดู
ค่ะ เดี๋ยวจะ test งานให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าให้ใส่รอกเนาะ test ลูกดอกยิงปลา เอาลูกดอกใส่ ไปก่อนนะคะ ใส่ปลายลำให้ลงข้างล่างเนาะ ะ ลงไปแล้วก็ ขึ้นยางนะคะ อันนี้ลูกค้าให้ใส่ red dot ด้วย ปกติวิจะไม่ได้ซื้ออะไรพวกนี้ให้ลูกค้านะ อ่ะ ทีนี้เห็นไหมคะปลา เราจะให้ช่าง test ยิงปลาให้ ลูกค้านะ นี่ครับ ช่างดึงก่อนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
โดนปลา เอาหมดรอบดีกว่า
หมุนรอบหมุนรอบ
มาตามมาครับ
ตามตาม ตามกันนะครับตามกัน อุ้ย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  หมุนหมุนหมุน
มาทั้งยวงครับ
<laughs> อ่าได้มาแล้ว โอ้ ปลานิลไซส์งามนะคะ นี่ ปลานิลครับ ไซส์สวยนะทะลุนะคะ นี่ โอเค ตัวนี้นะคะ วิให้ช่าง เทสให้แล้วนะคะ